สวัสดีครับ พบกับช่องไปแต่ไฮโต channel ครับผม พอดีทีมงานช่องไฮโต มาฝังปุ๋ยแปลงข้างๆกันกับทีมงานไร่อ้อยฟ้าใสมีฟาร์มครับวันนี้ไร่อ้อยฟ้าใสมีฟาร์ม มาฆ่าหญ้าครับผม มาดูกันว่า ไร่อ้อยฟ้าใสมีฟาร์มใช้ยาตัวไหนครับผม ในหญ้าแปลงนี้ครับ สูตรยาตัวไหนไปดูกันครับผมบริหารโดยทีมงานเฮียปอถังปลิวครับผม เฮียปอถังปลิวไปถามว่า ฉายาเฮียปอถังปลิวได้มาจากไหนเดี๋ยวผมไปถามให้ครับผม อันนี้ทีมงานฝั่งปุ๋ยก็ ดำเนินงานไปอยู่ครับผม ฝั่งนี้ก็ทีมงานไร่อ้อยฟ้าใสครับ
สวัสดีครับคุณนะ
ครับมาถึงทีมงานเฮียปอถังปลิวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทีมงานเฮียปอถังปลิว
เนี่ยครับถังที่ปิว
ทีมงาน ไร่อ้อยฟ้าใสมีฟาร์มครับวันนี้มาฆ่าหญ้าแปลงติดกันกับไฮโต channel นะครับผม มาดู สูตรยาแกครับใส่อะไรบ้าง
ใส่เยอะแยะครับ
ใส่เยอะแยะขั้นแกว่า เดี๋ยวจะมาถามให้ครับฉายาเฮียปอถังปลิวนี่ได้มา ได้อย่างไรครับผม
อ๋อวันนั้นเมาครับวันนั้นเมาแล้วขับรถมาไม่รู้ถังปิวได้ไงครับเนี่ยถัง1,000 ลิตรนะครับปิวครับ
ถัง 1,000 ลิตรเนี่ยครับปลิวครับผม
เนี่ยครับเนี่ยครับรอยแตกครับรอยแตก
นี่
รอยแตก
ไม่รู้ว่าปลิวได้ยังไงครับปิดฝาท้ายด้วยครับผม
สัมภาษณ์ไปแล้ว
ถังปลิวครับ
ครับ
สูตรเฮียปอถังปลิวมี
ใส่ว่าแต่มันตายครับหญ้านะ ถ้าหญ้าไม่ตายคนก็ทุกข์ตายเพราะหญ้าครับ
ตอนนี้คุยโทรศัพท์กับกิ๊กอยู่ครับผม
ไม่ใช่กับกิ๊กครับกับเสียซานครับซานซ่าเปิดวิดีโอเดี๋ยว
ไม่ น่าจะคุยกับกิ๊กครับผม
จะเฝ้าแค่คอยใช้อันยาก็อีพ่อ
เดี๋ยวทีมงานช่องจะขอคำคมฉีดยาครับคำวันนี้คำคมฆ่าหญ้าครับ
แต่คงค่าหญ้านะครับ
เดี๋ยวดูการฉีดก่อนครับผมเดี๋ยวเฮียปอผสมยาก่อนครับผม นี่ครับ ใส่อามิทีนครับผมยาอามิทีนแล้วก็ สารทูโฟดีครับ สารทูโฟดี ครับผมแล้วก็ยาคุมก็มีคาโน่ครับผม สูตรเฮียปอครับ
ใส่อย่างเดียว
นี่ครับผม
ใส่อย่างเดียว
ทีมงานไร่อ้อยฟ้าใสมีฟาร์มครับ เดี๋ยวดูหัวฉีดครับ FC ถามว่าใช้หัวฉีดแบบไหนครับหัวฉีด พลาสติกครับแบบนี้ครับใช้หัวแบบนี้ครับ ครับสองหัวต่อหนึ่งร่องครับผม
ผมก็ได้จะมาก ไม่หัว
ครับผมผสมเสร็จแล้วก็ จะเป็นการจวดต่อครับ โดยรถไถ 24 แรงม้าครับผม ถังฉีดยาครับ
ครับผมนะ
ครับ ฉีดแล้วครับ นี่ครับ ค่อยๆ เดินช้าๆ ครับ หญ้ารกก็เดินช้าๆ ครับผม นี่ เฮียปอถังปลิว
เอาไหม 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 คำคมเอาไหม คำคมเอาไหม คำคมเอาไหม
ครับผม ฆ่าหญ้ากลับมาแล้วครับผม เดี๋ยวจะจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม เดี๋ยวจะมีคำคมเด็ดๆ ของเฮียปอนะครับผม นี่คลิปฉีดยาของไร่อ้อยฟ้าใสมีฟาร์ม บริหารโดยเฮียปอถังปลิว
คำคมมื้อนี้เสนอคำว่า ฆ่าหญ้า เฮาต้องใช้แอปซ่า แต่ถ้าฆ่าของน้องนาง อ้ายต้องใช้ไวอาก้า ฮ่า